สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแหละครับพี่น้อง ขับพามาหาปูเจ็ดสองเนาะครับท่านผู้ชม มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้เนาะครับผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อนะครับเนาะ ครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะอายุมั่นคนยืนให้เฮงๆเด้อปูเด้อนะครับผม เอายกมือสาธุเอาท่านผู้ชมพี่น้อง นะครับ มาเห็นเงียบๆนึกว่าปูบอยู่ท่านผู้ชมนะครับ ปู อยู่อยู่พี่น้อง <laughs> ที่แรกเลี้ยวหาปูบ่พอนะครับท่านผู้ชม ครับ ฝนตกพี่น้องหมู่บ้านก็ตก ครับมื้อนี้ก็สีอบอ้าวครึมๆนะครับ เข้าไปหาปูน้ำกัน นะครับท่านผู้ชม เข้าไปหาปูด้วยกัน โอ้ นี่ ครับท่านผู้ชม ของผมนั่งท่านได้ตัดอยู่ปูผมจะได้ซื้อกระถางซื้อดินไปตัดแล้วก็นี่บ่ปู ตัดออกสิบ่ครับผม
แม่น
เวลาเขาตัด ครับผมจะได้ซื้อโอ้นี่
ตัดออกมันสิง่ายหลาย
จะงานหลายจะแตกกิ่ง
แล้วก็ อันนี้ห้างเขาก็ตัด
ครับ
ถอดออกมา
อืมนี่ครับผม
ได้ต้นไม้ ถ้าเปลี่ยนกระถางโลมันก็
นี่ครับ
สามเดือนยังไงเนี่ย
ครับปูท่านได้แยกทางอยู่ครับผมเอาไปกำลังกำลังงาม ครับ
กำลังเฮ็ดทุเรียน
ลงทุเรียนบ่ปู
ไปสร้างมาพันกว่าเม็ดไอ้ที่มาเพาะพันธุ์นะเพาะพันธุ์เอง
จะจะเกิดมันยากที่ปูทุเรียน
มันบ่ยากถ้าเขารู้วิธี
ครับเอากราบนมัสการครับปู
อ่าจะเริ่มก่อนจะเริ่มก่อน
ครับ
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จะเริ่มก่อนจะเริ่มก่อน ก็ซ้ำเก่าแหละ
ยังเหมือนเดิมนะปูเนาะ
แม่น
ครับผมเอาไปผมไอไอ ชุนชมนี่ท่านได้แยกทางปู
อืมเจ้า
แยกแล้วเขาตัดออกมาปู
ตัดแล้วปูนแดง
ปูนแดง
ปูนแดงปูนขาวเขี้ยวหมากนะเอาแต้มแต้มแต้มกันเชื้อรา
ครับ อ๋อแต้มตัว
มันสิบ่เปียแม่นถ้ามันเปียมันสิเน่าเบิดมันสิบ่เน่า
โอ้ อืมครับผมจะได้
แล้วแล้วเราก็ไปห้อยไว้มัน แปรอาทิตย์เด้จังลงดิน
เอาท่านท่านในโลงมาปู
แม่นเอาห้อยไว้ไหม
หอยไว้ในปู
บ่แกน หึห้อยไว้ทั้งแบบนี้แหละไปห่มน่ะ
ค่ะ
เอาใบออกเบิด
เอาไปออกหมด
แม่นมันสิคายน้ำ
แต่เอาท่านได้ใส่ท่านได้ใส่กระถางมาปู
แม่นห้อยไว้มันแข็งแรงนะให้มันหลังแผลดีแล้วจังลงดิน
โอ้ อืม
แบบวิธีเฮ็ดนั่น
เอาจึง
บ่อยไป
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะจึงคุยกับปูอีกทีหนึ่งครับโค้งสุดท้าย <coughs> นี่ครับ พี่น้อง นะครับ
ฝันล่างๆฝันเห็นผู้เฒ่า
ฝันเห็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบอกบอกกันคือขุดหลุมขุดนั่นแหละ
ครับ
ขุดห้องน้ำขุดครั้งยังไงล่ะอ่า
ครับ
ขุดบ่อนไหม
ผู้เฒ่าคุดบอ
แม่นแต่ว่า เอาเพิ่นว่าเอาร้อยห้าสิบเมตรเด้อว่าซั่น
ครับ
ทำนี่แหละ
คนบอกว่าขุดบอคนมาเอา
ร้อยห้าสิบ
เอาลึกร้อยห้าสิบ
แม่นครบลึกมันน่ะเขาจะคุยกันนะ
ร้อยห้าสิบเสียงผู้เฒ่ามันคุยกัน
แม่น
อืม <coughs> ชุดล่างพี่น้อง
แต่เนี่ยมันก็มีอย่างนี้นี่
เนาะปูเนาะ
<laughs> แม่น
ร้อยห้าสิบก็มีเข่าศูนย์ห้า
เออ เออมันก็หาศูนย์นี่
หาศูนย์หนึ่งห้านี่เนาะปู
แม่นมันก็ซ้ำนี่แหละ
ครับท่านผู้ชม อืม
เขาในนั่นที่เขาเลยว่าเปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
อันนี้ก็เน้นเลยนี่ แปดสามนี่แหละแปดสาม
ครับ
แปดสามแต่เจ็ด
ชุดบน
เจ็ดนี่ก็ถ้าแปดมาคือเจ็ดมาเลยนี่
ครับเจ็ดสามเจ็ดสองมันบ่ปู
แม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนี่หนึ่งก็มี
ครับ
ถ้าเขาลงอ่อนแปดเท่านี้แปดตัวเดียว
อืม ครับปู
ถ้าหนึ่งก็เป็นตัวมาได้อยู่ได้
เจ็ดหานี่เดี๋ยวปู
เจ็ดหามันก็ มันก็มาได้เจ็ดหานะ
ครับผม
กันไว้น้ำ
กันไว้น้ำ
แม่น ก็ขามันนั่นตัวหนึงมาลางตัวหนึงมาบนนะ
<coughs> ครับ
แปด
นี่ครับ ในสูตรในตารางปู <coughs> มีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสอง แล้วก็ชนกันที่สองครับผมสองชนกันอันนี้สองกับสาม นะครับ สามตัวปูเน้นให้นี่ครับสองแปดสามนี่มีสามหนึ่งแปดน้ำพี่น้อง
แม่น
นะครับเนาะ
คือเนี่ยคือ นี่แหละพยัก
ชุดนี้เลย
แม่นความเด่นเด่นทั้งสามตัว
ครับ เด่นทั้งสามตัวทั้งสองแปด
แม่นสองกระเด็นแปดกระเด็นสามกระเด็น
ชุดบนนี่ปูฐานเน้นขึ้นเน้นชุดแปดสองแปดสามเป็นบ่ปู
แม่น แหละมันแค่นี้แหละ
ชุดบนบ่ว่องบ่ปู
มันก็นี่เด้มันก็ <coughs> หน่อยๆนะ
เนี่ยนะปูเนาะสี่คูหนึ่ง
แม่น แม่น
ครับถามาตัวเก่าคือเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในชุด
แม่นเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามขึ้นอยู่ในนี่
เอออันนี้กับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามคือเขาจับเจ็ดกับแปดตัวนี้
ครับ ครับปู
อืมเจ็ดกับเจ็ดกับแปดตาตัวนี้เขาเอาลงตัวนี้มันซื้อนี่ถ้าแปดประมาณคือเจ็ดมา
อืม ครับ แปดประมาณคือเจ็ดมา
แม่น
เด่นบนเด่นสามเด่นแปดรองสามเลยบ่ปู
แม่น
อืมแปดสามมานำกันนี่พี่น้องปูจับคู่ให้
คือจับสิจับสิกันเลยนะ
ครับผม นี่ชุดล่างชุดล่างเด่นห้ากับหกตัดหกไปเลยปู ปูว่าเหลือเด่นห้า <coughs> ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สองห้าครับเนาะ นี่ครับเจ็ดห้าจะประมาณตัวปูเขียนให้เตรงแดงนี่บ่ปู เจ็ดห้า
จัก บ่รู้คือกันแต่ว่าถ้านั่นก็ ถ้ามัก แต่เจ็ดนี่มัน
จากไหนปูขึ้นเน้นที่เจ็ดแต่
บ่ล่ะถ้า แปดประมาณคือมาเจ็ดเจ็ดเออเจ็ด
มาเจ็ด
ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเท่านี้นะ
อืม ครับปู
นั่นแหละ
อืม
คือคนหลายๆผ่านเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ
ครับ
ถ้ามันบ่นั้นมันก็มาอาจมาได้หนึ่งมีอยู่นี่
ครับปู เอาปูแล้วว่าเลขที่ไปไปเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปนั่นบ่ปู
ไปยัง
เลขที่ว่าไปเฮ็ดเอาเหรียญไปเฮ็ดมาหรือยังกับปู
บ่ได้ไปดิ
บ่ได้ไปบ่ปู
แม่นแต่ไปเฮ็ดละอีหยังก็คือเก่าแหละเฮ็ดมันก็อยู่กับบุญวาสนาแม่น
อืม ครับ <laughs>
<laughs> เฮ็ดมา แต่เฮ็ดเอาเหรียญเฮ็ดรวยมันรวยแล้วเออก็ไปเฮ็ดนะ
ครับผม อืม
อืม ตรงนี้เขาก็เห็นทางมันเดินตรงๆเลยนะ
นะครับ ครับผม อืม เอานี่พี่น้อง นะครับเนาะ ปูฝันก็คือฝันว่าผู้เฒ่าพี่น้อง ขุดบอขุดสางเพิ่นว่าเอาลึก
ร้อยห้าสิบ
ลึกร้อยห้าสิบเพิ่นว่านะครับก็ตรงเลขนี้เนาะปูเนาะ
แม่น
หาหนึ่งนี่ไม่แห้งบ่ปูหนึ่งหานี่จังไดคือวงให้ หาศูนย์ตัวร่อง
หนึ่งหามักแต่ที่แรกโพน
บักแตะที่แรก
แมน พอมันต่างหนึ่งมันติดนี่แม่ติดคำนวณเอาหนึ่งกับสองนี่
ครับปู
เขาเดินหาแล้วก็หนึ่งเดี๋ยวเอานี่แหละใส่นี่หนึ่งห้าสองห้านี่
อืม ครับ
อืม
ถ้าหาถ้ามาหานี่คือมาล่าง
แมน
ครับผม
ทางเดินมันนะ
แปดนี่แปดบนถ้าแปดกับเจ็ดบนพี่น้อง ห้ากับหกแต่ว่าปูตัดหกไปเลย บนนี่คือเจ็ดกับแปดต้องปูเนาะ
แม่นเราคิดจะแปลไว้แล้วบนนะ
ครับผม
ถ้าว่ามัก ที่ปูจับให้ก็หาตัวมาใส่เลยเจ็ดกับแปด
ครับ
ทำนี้นะเจ็ดกับแปด
แปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสาม
แม่นแค่นี้
เนาะครับท่านผู้ชม
ถ้าถ้างบน้อยเอาชุดเดียวเลย
อืม ชุดเดียวเนาะปูเนาะ
แม่น แม่น
ทางเดินเป็นได้ปูงวันนี้
ทางเดินเลขที่
กับ
มันหลาย
มันหลายบ่ปู
มันหลายหัวมันหลายส่วนมา
หลายสูตรสูตรเอาสูตรที่นี่ละปูที่ที่เดินดีๆครับผม
เอา มันเดินดีที่สุดเลย มามามาหันสองกับสามกับ
อืม ครับ
สามกับสี่ซ้นกันเขาก็บ่ลงเขาไปเอาห้ากับหนึ่งลง
ครับ เอาห้ากับหนึ่ง
แมน
ครับงวดนี้เดี๋ยวปู
มันก็อยู่กับการที่เขาลงลงเลขคือกันแต่แน่ๆคือสองศูนย์มันบ่ทันหลุด
ครับ ครับ อืมงวดอันนี้ตัวได้ปูนี่
สองกับสามนี่ เนี่ยเบิ่งเบิ่งตัวใจมันนี่นี่ที่บวกกันวิธีเฮ็ดนี่เอาลักนี่บวกกันคูณมาคือโลด
ครับ ครับ บวกกัน
เออบวกกันได้เท่าไหร่ก็ลงมาตัวนี้เออ
อืม อ่า
สองตัวบวกกันได้เจ็ด
อ่าสี่แปดบวกสี่ได้สอง
แปดบวกสี่ได้สองอืมสี่
สี่บวกเก้าได้สาม
บวกเก้าได้สามนี่ แล้วก็มาบวกกันอีกนี่
อืมเจ็ดบวกสองได้เก้า
แมน
สองบวกสามได้ห้า
แมน
ครับก็คือ เก้ากับห้ามาตัวบปู
แมน
ครับมาได้มาก มากเก้า
มันก็ออกหนึ่งเก้านี่หนึ่งหนึ่งเก้ากับหกหา
ครับผม อืม
วันนี้ก็เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
ก็มาเก้ากับศูนย์เห็นปะ
เก้ากับศูนย์โอ้
แล้วนี่ก็เก้ากับหก
คือ คือเอา หลักแสน
บวกหลักพัน
หลักแสน
บวกหลักพัน
เดหน่วยสิบร้อยพันบวกละหมื่นแสนบวกหมื่น
เออแสนบวกหมื่นเออ แมน
นะครับเนาะหมื่นบวกพัน
เออ
แล้วก็พันบวกร้อยได้อพี่น้องสูตรปู
แมน เนี่ย
นี่ครับหนึ่งบวกสองได้สามสองบวกห้าได้เจ็ด
อืม
ห้าบวกสองได้เจ็ดนี่ครับ
ได้เท่าไรมาบวกกัน
อ่าแค่นี้ก็
บวกกันลองไปอีก
ถัดลงมากะ อ่าสามบวกเจ็ดได้ศูนย์เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับเนาะกับศูนย์กับสี่ตัวเด่นมาศูนย์มาสามศูนย์
แมนวันนี้ก็แปดกับสอง
ครับงวดนี้ สองบวกหกได้แปดนะครับเนาะหกบวกสี่ได้ศูนย์ สี่บวกแปดได้สองบัตรกับบวกกันลงมาแปดบวกศูนย์ได้แปด ศูนย์บวกศูนย์อ่าศูนย์บวกสองได้สองก็เลยเด่นแปดกับสอง
แมน
อืม
อันนี้สูตรต่างหากเลย
ครับ
แต่มันทำมาส้นนี่เด้
เดี๋ยวว่ามาเจ็ดสองตัวเก่าอีกบ่ปูเลย
สองกับแปดกระเด็นเลยแล้วแล้วมันก็ส้นหลายสูตรเลยสูตรสูตรอันนี้ก็คนละสูตร
สองกับแปดกระเด็น ครับ นี่พี่น้อง
อืม
วิธีสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แต่อันนี้มันไปความหมายสูตรนี้มันไปบนล่างนะ
มาได้บนล่าง
แมนนี่
คือเด่นสองตัวนี้มาได้บนล่างอันนี้ปูเฮ็ดย้อนหลังมาหนึ่งสองสามสี่
แมน มันหลายงวดเลย
อ๋อเฮ็ดมาหลายงวดอยู่
มันมันมันมาหลายงวดอยู่
ครับมีงวดที่หลุดบ่ปูเด่นสองตัวนี่
แต่ปีกาย มันก็มีอยู่
มีอยู่บ่
มีอยู่ถ้าถ้ารถมามันก็โดนโดนจังรถนะ
ครับ
นั่นแหละ
อืมแต่ว่าเดินดีพี่น้องสูตรนี่
เดี๋ยวดีอยู่
ท่านผู้ชมนะครับง่ายๆสูตรปูคือเอาหลักแสนบวกหลักหมื่นหลักหมื่นบวกหลักพันหลักพันบวกหลักร้อยนี่ครับ คือหลักแสนเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับเนาะนี่เอาเจ็ดมาแปดบวกสี่ได้สองเอาสองมากับ สี่บวกเก้าได้สามเอาสามมานะครับเนาะแค่นี้หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักหมื่นบวกหลักพันหลักพันบวกหลักร้อยแค่นี้พี่น้องกันลงมาครับก็มาบวกต่อเจ็ดบวกสองได้เก้า สองบวกสามได้ห้านี่ครับกระเด็นเหลือเด่นเก้ากับห้านะครับเนาะกับมาหกหากับหนึ่งเก้านี่ครับงวดนี้จะได้เก้ากับศูนย์ครับกับมาเก้าเก้ากับศูนย์สามงวดนี้ได้เก้ากับหก มาศูนย์เก้านะครับงวดนี้ได้ศูนย์กับสี่มาสามศูนย์งวดนี้ได้แปดกับสองครับ ถ้าผู้ใดหาเลขวิ่งโอ้แปดกับตรงนี้นะปูเนาะ
มันก็ต้องเรียกเรียนเขาอยู่
แปดสองแปดสาม
นั่น
นะครับเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสามเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ
แต่มันไปบนล่างได้นี่นะ
อ่าแปดกับสองมาบนล่างได้
เหมือนมาหันมาหันมาล้าง
ครับผม
เอามาเลยมาเลยมาเลย
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมเนาะครับเนาะกับปูกับฝัน ฝันดีอยู่พี่น้องฝันว่าผู้เฒ่านะครับเนาะ ขุด ขุดขุดสร้างว่าปู
ขุดบ่อ
ขุดบ่อผู้เฒ่าขุดบ่อเพิ่นว่า
นะ บ่อเกิดสร้าง
อ่าเพิ่นว่าขุดบ่อนะครับแล้วเพิ่นว่าร้อยห้าสิบนะครับผู้เฒ่าว่าพี่น้อง
คุยกันร้อยห้าสิบเมตร
คุยกันร้อยห้าสิบเมตรนะครับตรงปูพี่น้องแคปเอาตามนี้ครับท่านผู้ชมครับชุดบนเด่นแปดกับสามพี่น้องนะครับเน้นๆคือแปด แปด สอง แปด สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามชุดสามตัวปูมี่สาม หนึ่ง แปดเน้นที่สอง แปด สามนะครับชุดเน้นก็จะเป็นนี่แหละครับพี่น้อง
เดี๋ยวปลาตารางเด้อบนนะ
อ่าอยู่ในตาราง
ในตารางพยายาม
มาได้สามตัวด้วยพี่น้องในตารางนี่ครับผม
จับ
ชุดล่างเหลือเด่นห้าตัวเดียวพี่น้องครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า
ครับน้ำ
วงกลมที่หนึ่ง ห้ากับตัวด้วยชุดล่างเนี่ยปูกับตัว
แม่น
ครับนี่พี่น้องเจ็ดห้าตัวที่ปูเขียนให้ตัวแดงๆนี่ครับตัวพิเศษได้นะครับผมมาตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ ชุดบนกันนี่พี่น้องแปดสองเจ็ดสองถ้าแปดกับถ้าแปดกับสองมาตามสูตรปูนี่พี่น้อง เด่นแปดกับสอง แปดสองเจ็ดสองมาได้
แม่น
แคปหน้าจอท่านผู้ชม
เวลาเรียกว่านี่น้อย
ครับครับ ครับปูกราบขอบคุณขอบคุณปูพี่น้องพอกันคลิปหน้า
นะ สดๆมันมัน
สาธุครับปูสวัสดีครับ